Thailand.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีข่าวดีเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ซีรีส์ไทยที่ดังไกลไปทั่วอีกแล้วครับคุณผู้ชม เพราะ MadUnicorn หรือชื่อไทยที่เรารู้จักกันดีในชื่อ สงครามส่งด่วน ซีรีส์น้ำดีบน Netflix ของไทย คว้ารางวัลบทซีรีส์ยอดเยี่ยม Best Screenplay จากเวที Asian Academy Creative Awards สองพันยี่สิบห้า ที่สิงคโปร์ไปอย่างสง่างาม นี่ไม่ใช่รางวัลธรรมดา แต่เป็นรางวัลที่ซีรีส์จากหลายประเทศแข่งขันกันอย่างดุเดือด และไทยก็ทำได้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักเบื้องหลัง ความสำเร็จและความสนุกสุดมันของซีรีส์เรื่องนี้กันครับ สงครามส่งด่วน MadUnicorn ถูกเสนอชื่อขึ้นเวที Asian Academy Creative Awards หรือ
AACA สองพันยี่สิบห้า
พร้อมคู่แข่งระดับพระกาฬจากทั่วเอเชีย ทั้งเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน อินเดีย ออสเตรเลีย โดยเราแข่งกับ When Life Gives You Tangerines จากเกาหลีใต้ The Queen of Villains จากญี่ปุ่น และเรื่องอื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยบน Netflix ที่เรียกว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่ในที่สุดบทซีรีส์สุดเข้มข้นของทีมไทย ก็เฉือนชนะ และคว้ารางวัล Best Screenplay มาครองได้สำเร็จต้องขอปรบมือดัง ๆ ให้ทีมผู้เขียนบททั้งหมด อาทิ คุณณัฐพลบุญประกอบ คุณวสุธรปิยรมงค์ คุณทศพลทิพย์ธินกร คุณธนีดาหารทวีวัฒนา และคุณพัทรนาถพิบูลสวัสดี ที่สามารถเขียนบทออกมาได้เฉียบคม เข้มข้น เต็มไปด้วยสภาพความเป็นจริงของมนุษย์ ที่มีทั้งความฝัน ความเจ็บปวด และการต่อสู้จน touch ใจกรรมการ และเทคะแนนรัวๆให้ประเทศไทยของเราแบบเป็นเอกฉันท์เลยแหละครับ หลายคนอาจไม่รู้ว่า สงครามส่งด่วนไม่ได้เข้าชิงแค่รางวัลเดียว แต่ถูกส่งชื่อเข้าชิงถึง ห้า สาขาใหญ่บนเวที
AACA สองพันยี่สิบห้า
ได้แก่ Best Director Fiction ผู้กำกับยอดเยี่ยม คุณณัฐพลบุญประกอบ Best Drama Series ซีรีส์ยอดเยี่ยม Best Screenplay บทซีรีส์ยอดเยี่ยม Best Actor in a Leading Role นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ไอซื่อณัฐรัตน์ Best Actress in a Leading Role นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เจนเย่เมธิกา แม้จะพลาดบางรางวัลไป แต่การได้เข้าชิงถึง ห้า สาขาในเวทีระดับเอเชียแบบนี้ มันพิสูจน์แล้วครับว่า ซีรีส์ไทยไม่ใช่แค่ก้าวตามใคร แต่คุณภาพภาพยนตร์ไทยกำลังขึ้นมานำเกมด้วยคุณภาพ ไม่ต่างจากโฆษณาไทยของเราเลยจริง ๆ ครับ
รู้ไหมทำไมผมเลือก
ผมขอเล่าเนื้อเรื่องย่อๆ ในหนังเรื่องนี้เผื่อคุณผู้ชมอาจยังไม่เคยดูกันนะครับ เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มยากจนชื่อสันติ ผู้อยู่บนดอยวาวี เขามีเพียงความฝันเดียวในชีวิตคือ เขาต้องพาครอบครัวหลุดพ้นความจนให้ได้ เขาเดินทางลงมาที่กรุงเทพ ด้วยทักษะเดียวที่เขามีคือ ภาษาจีนที่แม่สอนให้ และทักษะนี้คือประตูที่เปิดไปสู่โลกใหม่ของเขา สันติเห็นช่องว่างของค่าขนส่งระหว่างไทยจีนที่ต่างกันมหาศาล เขาจึงตัดสินใจทุ่มสุดชีวิต เปิดบริษัทสตาร์ทอัพชื่อ Thunder Express โดยจับมือร่วมกับเซียนโปรแกรมเมอร์นิสัยสุดโต่ง และนักการเงินระดับหัวกะทิที่ไหวพริบเฉียบคม พร้อมกระโจนลงสนามบริษัทธุรกิจขนส่งด่วน ที่กำลังโตแบบไร้เพดาน แต่เส้นทางนี้ไม่ง่ายเลยครับ เพราะคู่แข่งคือทุนยักษ์ที่เคยหักหลังเขาอย่างเจ็บแสบ ท่ามกลางสงครามราคา สงครามเทคโนโลยี และเกมธุรกิจที่พร้อมเหยียบกันทุกวินาที สันติจะยืนหยัดในสนามรบธุรกิจมูลค่าหมื่นล้านนี้ได้หรือไม่ นี่คือความดุเดือดจนแทบลืมหายใจ ที่ทำให้ผู้ชมทั้งไทยและเอเชีย ติดกันงอมแงม สงครามส่งด่วนไม่ได้ชนะเพราะโชคนะครับ แต่มันชนะเพราะเนื้อเรื่องข้างในที่สะท้อนออกมาได้อย่างถึงแก่นมากๆ ทั้งบทภาพยนตร์ที่เข้มข้น มีจังหวะเล่าเรื่องที่คม ตัวละครมีความเรียว สมจริง มีทั้งความฝัน ความผิดหวัง ความทะเยอทะยาน เสียดสีวงการสตาร์ทอัพและโลจิสติกไทยได้อย่างแนบเนียนและเฉียบคม ถ่ายทอดความเจ็บปวดของคนตัวเล็กที่ต้องสู้กับทุนใหญ่ และแสดงให้เห็นว่าความฝันไม่ได้สวยงามเสมอไป ทั้งหมดนี้ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้โดนใจกรรมการแบบเต็มๆเลยล่ะครับ และที่สำคัญซีรีส์เรื่องนี้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า คอนเทนต์ไทยสามารถยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเกาหลี ญี่ปุ่น จีน ได้อย่างไม่แพ้ใคร ถ้าคุณกำลังหาแรงบันดาลใจ
หรืออยากดูซีรีส์เชิงธุรกิจที่ลุ้นจนเหงื่อซึม
เรื่องนี้คือคำตอบครับ ใครยังไม่ได้ดูสงครามส่งด่วน MadUnicorn บอกเลยว่าพลาดมาก ไปดูได้เลยบน Netflix แล้วกลับมาเล่าความรู้สึกกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ